วันนี้ช่วงเช้าพรรคประชาชนได้แถลงนะคะว่าเราจะมีการสนับสนุนนายกคนใหม่ เพื่อไปทำ2ภารกิจ 1 คือยุบสภาภายใน 4 เดือน แล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ 2 คือจัดทำให้มีการประชามติ เพื่อริเริ่มกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หลังจากนั้นไม่นานค่ะพรรคเพื่อไทยก็ออกมาให้ข่าวว่าได้มีการทูลเกล้าเพื่อขอให้มีการยุบสภาแล้ว และหลังจากนั้นทุกองคาพยพของพรรคเพื่อไทยก็พร้อมใจกันออกมาโจมตีพรรคประชาชน ซึ่งจริงๆไม่ใช่แค่วันนี้นะคะ ในขณะที่มาขอเสียงขอความช่วยเหลือจากพวกเราเนี่ยก็ด่าพวกเราไม่หยุดหย่อน วันนี้ก็เลยอยากจะมาไล่เรียงไทม์ไลน์ให้ฟังค่ะว่าพรรคประชาชนได้ทำอะไรในตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเพื่อเรียกร้องให้มีการยุบสภาบ้าง นี่นะคะไทม์ไลน์จุดยืนของพรรคประชาชนที่เราได้เรียกร้องให้มีการยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอดย้อนเวลากลับไป 2 เดือน 19 มิถุนาหลังจากที่มีคลิปเสียงของคุณแพทองธารกับคุณเซนหลุดออกมา ในวันนั้นต้องบอกว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ รู้สึกตรงกันว่าคุณแพทองธารหมดความชอบธรรมแล้วที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ และพรรคเพื่อไทยก็หมดความชอบธรรมในการที่จะเป็นรัฐบาลต่อไปพรรคประชาชนจึงได้แถลงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาเพื่อแสดงความรับผิดรับชอบในกรณีที่เกิดขึ้น ซึ่งตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะพรรคประชาชนเราพูดทุกเวที ว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศนี้คือการยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่เพื่อที่เราจะได้มีรัฐบาลที่มีความชอบธรรมมาแก้ไขปัญหาใหญ่ๆ อย่างเรื่องชายแดนเรื่องภาษีธรรมแต่อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียกสุดท้ายมันก็มาถึงวันที่ 29 สิงหาคมที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย กรณีคลิปเสียงของคุณแพทองธารและทำให้คุณแพทองธารพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งในวันนั้นนะคะนายกรักษาการก็ยังไม่มีท่าทีในการที่ประกาศยุบสภา หลังจากนั้นพรรคประชาชนก็ได้เสนอแนวทางที่จะช่วยผ่าทางตันให้ประเทศนี้ไม่ติดล็อก โดยเรามีข้อเสนอ 3 ข้อ ถ้าใครรับข้อเสนอ 3 ข้อนี้ เราจะยกมือโหวตให้คนคนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี ข้อแรกคือนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องประกาศยุบสภาภายใน 4 เดือน ข้อ 2 คือคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะต้องจัดทำประชามติริเริ่มกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ข้อ 3 คือพรรคประชาชนเราจะไม่ร่วมรัฐบาล และเราจะเป็นฝ่ายค้านที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นเหมือนเดิม วันที่ 30 สิงหาเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันที่ 31 สิงหาพรรคเพื่อไทยก็ยังมาคุยกับพรรคประชาชน ในเรื่องของการขอเสียงเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรี เช้าวันที่ 1 กันยาค่ะ แกนนำของพรรคเพื่อไทยขู่ยุบสภาหากพรรคประชาชนตัดสินใจไม่ได้ ซึ่งวันนั้นเรางงมากว่าเขาขู่ใคร เพราะพวกเราเนี่ยเรียกร้องให้มีการยุบสภามาตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้ว และวันที่ 1 กันยาช่วงบ่ายค่ะโฆษกพรรคประชาชนไอติมพลิตก็ออกมาบอกว่า ถ้าจะยุบยุบเลยค่ะ ไม่ต้องขู่อำนาจอยู่ในมือท่าน ถ้ามีความจริงใจที่ยุบสภา ยุบเลย และเช้าวันถัดมานะคะ คุณภูมิธรรมก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถามพรรคประชาชนว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไว้ใจได้แค่ไหนซัดกับไอติมพลิตว่าที่ออกมาพูดเรื่องยุบสภาเนี่ยคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง เอาความต้องการของตัวเองเป็นหลัก ไม่เข้าใจกระบวนการรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลมาถึงอันเนี้ยเริ่มงงหนักแล้วจริงๆคืองงตั้งแต่เมื่อวาน บอกว่าขู่ยุบสภาคือขู่ใคร เราเรียกร้องให้มีการยุบสภามาตลอด พอไอติมพลิตออกมาโต้บอกว่าเราคิดถึงแต่ความต้องการของตัวเอง หลังจากนั้นก็บอกว่าจะไม่ยุบสภาจนกว่าจะเข้าสู่การเลือกนายกคนใหม่ก็คือจะกอดอำนาจไว้กับตัวเองจนถึงวันสุดท้ายและเมื่อวานวันที่2กันยาเป็นวันที่ทั้งประเทศงุนงงตอน5โมงเย็นคุณสรวงศ์เลขาพรรคเพื่อไทยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้ริเริ่มกระบวนการยุบสภาไปแล้วนักข่าวถามว่าทูลเกล้าแล้วเหรอตอบว่าแต่ตอน5โมงครึ่งคุณภูมิธรรมออกมาบอกว่ายังไม่ได้เตรียมขั้นตอนในการยุบสภา6โมงคุณสรวงศ์คนเดิมบอกว่ายังไม่มีการทูลเกล้าสรุปต้องเชื่อใครและเช้าตรู่วันนี้3กันยายนหัวหน้าพรรคประชาชนได้แถลงมติกรรมการบริหารเราจะเดินหน้าเลือกนายกคนใหม่ไปสู่การยุบสภาและปลดล็อกการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และหลังจากนั้นเพียงแป๊บเดียวรักษาการนายกคุณภูมิธรรมได้ให้สัมภาษณ์ว่าจะมีการยุบสภาหลังจากนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่ามีการทูลเกล้าไปแล้วซึ่งท่อนหนึ่งในการแถลงของคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าไปต่อไม่ได้เพราะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอันนี้ก็ขอตั้งข้อสังเกตแสดงว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีความจริงใจที่จะรับข้อเสนอตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็พยายามกอดอำนาจในการยุบสภามาจนถึงวันนี้ซึ่งพรรคประชาชนเราขอยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าเรายืนอยู่จุดเดิมมาตลอดคือ การเรียกร้องให้มีการยุบสภาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ย้ำมาเป็นร้อยรอบและย้ำมา2เดือนแล้วค่ะ
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ